สำหรับใครนะครับที่มีกลิ่นตัวนะครับ นอกจากเรามีผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ดีแล้วนะครับ เราจะต้องเลือกสบู่ที่เหมาะกับคนที่มีกลิ่นกายที่ดีด้วยเช่นกัน ลองดูนะครับ ผมเคยใช้สบู่ธรรมดาสบู่ก้อนมาถูตัวนะครับ รู้ไหมครับ ผ่านไปครับ2 นาทีหลังอาบน้ำครับเช็ดตัวเสร็จกลิ่นตัวมาครับ และผมก็ใช้สบู่เหลวเช่นกันครับ สบู่เหลวทั่วๆไปครับที่มีค่าเชื้อแบคทีเรียอะไรทั่วไปครับ ผมก็ใช้หมดครับ พอใช้เสร็จปุ๊บมันก็ทำให้มีกลิ่นตัวอยู่ดีครับ เพราะอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าความลับอยู่ตรงที่ว่าสบู่ที่เราใช้นั้นนะครับ เป็นสบู่ที่ไม่มีสารระงับกลิ่นกายนั่นเอง สบู่ก้อนเนี่ยถามว่าเป็นสบู่ระงับกลิ่นกายไหมมีครับ แต่ผมไม่เลือกใช้สบู่ก้อนเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าสบู่ก้อนเองนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ตัวสารระงับกลิ่นกายมันมีน้อยครับ ข้อแรกถึงจะมีนะ ก็จะมีน้อย อันที่2ครับ เวลาที่ถูตัวครับ กลิ่นของพวกเหงื่อไคลของเรานะครับ รวมถึงกลิ่นตัวของเรานะครับ และรวมถึงเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับ ก็จะไปเกาะที่สบู่ก้อนครับ ทุกๆครั้งที่ใช้งานทำให้ว่าสบู่ก้อนนะครับ เวลาเอามาใช้งานมักจะไม่ค่อยได้ผล และตามมาด้วยว่าสบู่ก้อนมันสลายตัวเร็วครับก็คือ